สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมารีวิวเจ้าตัว ดี ดี Cream นะคะครีมวอกตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะว่า <coughs> มันทาแล้วมันจะขาววอกเกินไปไหม แล้วก็มันกันน้ำหรือเปล่า แล้วก็มันจะเป็นคราบไหมระหว่างวันนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมาทดลองให้ดูนะคะ นี่นะคะก็เป็นแขนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เป็นแขน ที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย เดี๋ยวเหมียวจะทดลองกับแขนข้างนี้นะคะ ก็บีบครีมลงไป เนื้อครีมนะคะ ค่อนข้างบางเบามากนะคะ เนื้อคล้ายๆกับโลชั่นเลยนะคะ ก็เกลี่ยง่ายมากค่ะ ดูนะคะเนื้อครีมเหมือนโลชั่นมาก สิ่งที่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็คือสังเกตได้เลยว่าเนื้อครีมไม่ติดขนนะคะ ทาง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะซึมเร็วพอสมควรนะคะ เกลี่ยง่ายมาก อ่ะ ดูสองข้างนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ คือว่ามันจะขาวขึ้นมาในในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันจะไม่ขาวเวอร์จนเกินไปนะคะ แล้วก็คำถามที่บอกว่ามันกันน้ำไหม ก็เดี๋ยวเหมียวจะเอาน้ำมาหยดให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่นะคะ ก็จะหยดให้ดู แล้วก็จะถูให้ดูนะคะ สังเกตว่าตอนถูเนื้อครีมไม่หลุดออกมานะคะ อ่า เนื้อครีมไม่หลุดออกมานะคะ เราก็จะเช็ดไปเลย เห็นไหมคะ เนื้อครีมก็ยังคงคงที่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงของสภาพก็ยังเป็นติดผิวเหมือนเดิม เหมาะมากๆกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ สำหรับใครที่ อยากทาตัวให้ขาวพร้อมป้องกันแดดด้วยเนี่ย ตัวนี้เหมียวก็แนะนำนะคะ เพราะว่าโดนน้ำก็ไม่ไม่ออกแน่นอนค่ะ เห็นไหมเอ่ย ยังเป็น เหมือนเดิมนะคะ โอเค เห็นไหม โอเคค่ะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย